สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะพา มาดูทุเรียนหมอนทองลูกสุดท้ายของเราค่ะ ตอนนี้เขาก็ร่วงลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แกะเนื้อทานกันค่ะ ดูกันนะคะว่า เนื้อเขา จะสวย และรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ก็หวานอร่อยเหมือนกันนะคะ อืมค่ะ พอดี เขาเพิ่ง สุกร่วงลงมาใหม่ๆค่ะ เนื้อก็เลยยัง ไม่เละนะคะ อืม ก็อร่อยมากเลยค่ะ ถึงจะเนื้อน้อยแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานทุเรียนก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ